สวัสดีครับวันนี้มาพบกับผมนะครับเซลล์สมนะครับวันนี้ผมจะมาพามาชมนะครับอีกด้านอีกมุมหนึ่งนะครับเบื้องหลังหลังบ้านของเราว่าการทำงานนะครับเป็นยังไงนะครับซึ่งก็อาจจะเคย เห็นเคยได้รับชมมาบ้างแล้ววันนี้ผมจะพามาย้อนชมดูอีกทีนะครับว่ารถแต่ละคันที่เรานำมาตั้งขายตั้งโชว์ให้ลูกค้าแต่ละท่านได้ เลือกซื้อหาไปใช้งานนั้นเรามีกระบวนการยังไงบ้างนะครับมาดูกันเลย พอเข้ามาปุ๊บเราก็จะมีการตรวจสอบนะครับทุกจุดนะครับพอดูนะครับล้างทำความสะอาดช่วงล่างนะครับก็จะมีเรื่องของภายในนะครับเราก็จะรื้อพรมออกหมดนะครับเพื่อตรวจสอบ แล้วก็ทำความสะอาดพวกคราบกาแฟคราบฝุ่นคราบน้ำอะไรต่างๆนะครับ เป็นการเช็คตัวถังพื้นนะครับไปในตัวนะครับว่ามีปะผุไหมมีชนหนักพลิกคว่ำอะไรไหมนะครับอันนี้ก็คือถือว่าเป็นการตรวจสอบไปในตัวทำให้เราได้รู้ว่ารถแต่ละคันมีคุณภาพแค่ไหนด้วยนะครับผมซึ่งน้อยท่านนะครับที่จะได้เห็นนะครับซึ่งเราก็เอามาเปิดให้ลูกค้าได้รับชมรับดูกันนะครับ ครับขั้นตอนกระบวนการของเรานะครับกว่าจะเสร็จออกมาเป็นรถแต่ละคันตั้งขายนะครับซึ่งมันไม่ได้ง่ายเลยนะครับเราใส่ใจดูแลทุกจุดนะครับเพื่อความมั่นใจว่าลูกค้า ได้รถของเราไปใช้แล้วนะครับ คุณภาพนะครับความมั่นใจในสินค้า แล้วก็การดูแลการบริการของเรานะครับ นี่ครับก็ ของเรานะครับก็ใส่ใจในขั้นตอนในรายละเอียดต่างๆนะครับมีทีมงานที่มีฝีมือนะครับมืออาชีพคอยดูแลแล้วก็คอย ให้เรานะครับก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับถ้าลูกค้าท่านใดอยากชมหรืออยากสัมผัส หรืออยากได้รถ ไปดีๆแบบนี้ไปใช้งานสักคันก็ติดต่อที่ยีนส์ออโต้คาร์ได้เลยนะครับวันนี้ผมลาไปก่อนนะครับสวัสดี
รถสวยรถงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียวยีนส์ออโต้คาร์ สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร